ธรรมาภิบาลคุณธรรมและความโปร่งใสในการป้องกันทุจริตนั้น เป็นหัวข้อที่ผมควรจะได้ ลำดับให้เราได้เห็นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกพวกเรานะครับว่า สามคำเนี่ยที่จริงความหมายของอันเดียวกัน นั่นก็คือ การทำสิ่งที่ มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีความตรงไปตรงมา มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ทุจริตโกงกิน มันมีการให้ความนิยามคุณธรรม ธรรมาภิบาล จริยธรรม ในนี้ไม่มีคำว่าจริยธรรมนะครับ แต่ว่ามันก็รวมอยู่ในนั้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่า ถ้าเราได้เข้าใจที่มาของคำบางคำ แล้วจะทำให้เรา รู้ว่า ทั้งหมดนี้มันอยู่ในเรื่องของคำแรกก็คือธรรมาภิบาลอยู่แล้ว ก็ต้องขอทบทวน ผมได้ดูไวและท่านผู้เรียนแล้วก็เห็นว่า เมื่อพูดถึง ปัญหาที่เราเกิดขึ้นอันเป็นที่มาของธรรมาภิบาลนั้น ในห้องนี้เชื่อว่าทุกคนรู้คือเรื่องที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไทย ในช่วงที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง รุ่นนี้ไม่ต้องบอกแล้วนะครับว่าไม่ได้หมายถึงว่ากินต้มยำแล้วท้องเสียทั้งประเทศ แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อมีการปรับระบบปริวรรตเงินตราในวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันเป็นที่มาของการต่อสู้เรื่องการรักษาค่าเงินบาท และเอาไม่อยู่ ในสุดรัฐบาลขณะนั้นก็เลยจำเป็นต้องปรับค่าเงินจาก ยี่สิบห้า บาทเศษๆต่อหนึ่งเหรียญ มาเป็นลอยตัว การลอยตัวนั้น นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นท่านก็บอกว่าหวังว่ามันจะอ่อนลงไปประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาท แต่พอเปิดก็ไปจริงๆมันไม่อย่างนั้นนะครับมันลอยไป สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ มันก็เลยเกิดวิกฤต ทั้งภาคราชการและภาคธุรกิจ ภาคธุรกิจใดที่กู้เงินจากต่างประเทศมา ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งเหรียญก็ต้องคืนเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนใหม่กลายเป็น สี่สิบ บาท สี่สิบห้า บาท อยู่ไม่ไหวนะฮะบริษัทใหญ่ๆเอาว่ายกตัวอย่างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยซึ่งเป็นบริษัทมาตรฐานและถือว่าบริหารจัดการที่มีคุณธรรมบริษัทหนึ่งก็เจอ ภัยวิกฤตนี้เช่นเดียวกันราชการก็เจอนะครับ ประเทศนี้เป็นหนี้เป็นสินนะกู้ก็มา ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งเหรียญต้องคืนก็ห้าสิบบาท สี่สิบห้า บาทไหวเลยครับ เพราะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยวิกฤตที่ เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ลำบากนะครับรัฐบาลก็เลยจำเป็นต้องไปอาศัยกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เข้าไปในเดือนสิงหาคม สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยขอพึ่งพา ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อช่วยในการที่ กู้เงินเขามารักษาเสถียรภาพของเงินตราระหว่างประเทศของไทยด้วย แล้วก็ในที่สุด ไอ เอ็ม เอฟ ก็เลยกำหนดเงื่อนไขให้ไทยต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างน่าตกใจเหมือนกันครับเช่นจัดงบประมาณต้องสมดุล ขาดดุลไม่ได้เหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในที่สุดรัฐบาลก็อยู่ได้เพียงไม่กี่เดือนนะครับ ในที่สุด รัฐบาลชุดนั้นขอเอ่ยชื่อนะครับท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ก็ ลาออก ผมซึ่งมีเสียงเป็นที่สองในการเลือกตั้งครั้งนั้น คือแพ้ไปสองเสียงครับตอนเลือกตั้งแพ้ตอนไฟดับที่ปทุมธานีนั่นแหละ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามเสียง พรรคความหวังใหม่ท่านพลเอกชวลิตท่านได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสียง บังเอิญผมแม้จะสามารถตั้งรัฐบาลได้เพราะมีเสียงส่วนใหญ่ที่จะร่วมตั้งรัฐบาลก็ตาม แต่เนื่องจากผมประกาศไว้ล่วงหน้าว่าใครได้ที่หนึ่งให้คนนั้นก็ตั้งรัฐบาลก่อน ผมก็ต้องรักษาคำพูด ระหว่างเป็นนายกกับรักษาคำพูดผมก็เลือกเอารักษาคำพูดนะครับท่านพลเอกชวลิตก็เลยตั้งรัฐบาลของท่านแล้วในสุดก็พบวิกฤตต้มยำกุ้งอย่างที่กล่าวแล้วเมื่อท่านลาออกดังนั้นเสียงที่สอง ก็ประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาลผมก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็มาทำเจรจาเพื่อเปลี่ยนแปลงข้อตกลงกับกองทุนระหว่างประเทศใหม่แล้วก็กู้เงินเข้ามาจนกระทั่ง ไม่จำเป็นต้องกู้แล้วก็เลยเริ่มคืนเงินนะครับเริ่มคืนเงินสมัยผมเป็นนายกรัฐมนตรี ความจริงขณะนั้นเนี่ยมีความประสงค์ว่าจะคืนให้หมดแต่ว่าติดขัดด้วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หม่อมเต่าไม่เห็นด้วยก็เลยต้องค่อยๆคืนเพราะท่านต้องการให้คืนไปโดยลำดับไม่ต้องการให้คืนหมดทันทีอันนี้คือที่มานะครับเลยถือโอกาสเล่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ครับ ทีนี้เมื่อเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นมาเราก็ต้องศึกษาแล้วครับว่าอนาคตทำอย่างไรถึงอย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดนี้มันมีผลกระทบทั้งภาคราชการและภาคเอกชนอย่างที่กล่าวแล้วจึงได้ให้ รัฐมนตรีสำนักนายกไปศึกษาเรื่องนี้เพราะฉะนั้น คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐมนตรีสำนักนายกก็เลยไปศึกษาแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ไว้ในล่วงหน้าในอนาคต ก็หนึ่งปีข้อได้ออกมาก็คือ แผนและขั้นตอนในการที่จะป้องกันก็คือ การ ทำให้การบริหารจัดการของภาครัฐและเอกชนนั้นเป็นไปด้วยดีก็เลยมาเป็นมติคณะรัฐมนตรีในสมัยในขณะนั้นนะครับเป็นมติครม.ในปี สองพันสิบสอง ผมเป็นผู้ลงนามด้วยตัวเองนะครับ ว่า เราจะต้องดำเนินการโดยระบบการบริหารจัดการที่ดีและภาครัฐและเอกชนนะครับ ผมขอให้ท่านได้ได้ดูนะครับว่ามติ ที่ออกมา ในปี สองพันสิบสอง นั้นได้กำหนด แนวทางเป็นหลักปฏิบัติไว้หกประการ หลักที่หนึ่งคือหลักนิติธรรม หลักกฎหมายครับ หลักที่สองคือหลักคุณธรรมเห็นไหมครับ หัวข้อที่ผมพูดเนี่ยธรรมาภิบาลคุณธรรมหลักที่สามคือหลักความโปร่งใสเห็นไหมครับ เป็นหนึ่ง ความโปร่งใสอยู่ในข้อที่สามของหลักธรรมาภิบาลนั้นหัวข้อวันนี้นี่มันจะอยู่ในหลักธรรมาภิบาลนะครับ หลักที่สี่คือหลักความมีส่วนร่วม หลักที่ห้าคือหลักความรับผิดชอบ หลักที่หกคือหลักความคุ้มค่า ทั้งหกหลักนี้คือแนวปฏิบัติเพื่อไม่ให้ ทั้งภาคราชการและเอกชนต้องประสบการณ์วิกฤตแบบที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นแต่ละหลักนี้จึงมีความสำคัญมากผมขอเรียนว่าในที่สุดต่อมารัฐบาลหลังจากผมเนี่ยได้มีการเปลี่ยนหลักเหล่านี้ไปนะครับยกเลิกไปแต่ขณะนี้คนที่ทำงานด้าน ธรรมาภิบาลนั้นยังคงยึดหลักหกหลักนี้อยู่ผมเห็นนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็ ท่องหลักนี้ได้หมดเลยครับเวลา อธิบายอะไรทั้งหลายคือหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักความมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบหลักความคุ้มค่าขอเน้นว่าหลักนิติธรรมก็คือหลักกฎหมาย ต้องปฏิบัติไปตามกฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับ รัฐธรรมนูญนี่บังคับขณะนี้รัฐธรรมนูญบังคับเลยครับว่ารัฐบาลนี่ต้องปฏิบัติไปตามกฎหมายโดยเคร่งครัดเลยนะครับ หลักนี้ที่เราเห็นตัวอย่างชัดที่สุดนะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องคอร์รัปชันเอาเรื่องอื่นเนี่ยเช่นหลักภาคใต้นองเลือดภาคใต้นี่เกิดจากการละเมิดหลักนิติธรรม คือไปใช้แก้ปัญหาด้วยการฆ่าทิ้งยิงทิ้งเป็นนโยบายเมื่อวันที่แปด เมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับรุ่นนี้อาจจะไม่ทราบแล้วแต่ว่าผมดูชื่อนักศึกษาบางท่านเนี่ยเชื่อว่าบางท่านเนี่ยติดตามเหตุการณ์ ก็คงจะรู้ว่าแปดเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่คืออะไรอันเป็นที่มาของการนองเลือดในภาคใต้ทั้งหมด อันเป็นที่มาที่ทำให้ภาคใต้เราจนทุกวันนี้ยังมีเหตุการณ์รุนแรงแล้วการละเมิดหลักนิติธรรมในวันที่แปดในนโยบายวันที่แปดเมษายนสี่สี่นี่เองเป็นที่มาของหลักสี่มกราคมสี่เจ็ดเป็นที่มาของเหตุการณ์สี่มกราคมสี่เจ็ด สามปีต่อมาสี่มกราคมสี่เจ็ดคืออะไรครับคือการปล้นปืนที่ค่ายทหารค่ายปิเหล็งคนร้ายเอาปืนไปสี่ร้อยกว่ากระบอกทหารตาย สี่ห้า คนในวันนั้นเป็นปรากฏการณ์ในภาคใต้ที่นองเลือดอย่างที่ไม่เคยขวดคนปืนนะครับปืนอาวุธสงครามนะครับผมว่าท่านผู้กับรองอบรมในห้องนี้ ที่เป็นสุภาพสตรีหนึ่งกระบอกท่านก็แทบจะแบกไม่ไหวนะครับ นี่สี่ร้อยกว่ากระบอกเอาไปได้ยังไงคืนเดียวและค่ายทหารด้วย ข้อมูลเขาบอกว่าคนร้ายเตรียมตัวมาสามปี หลังจากที่เราใช้นโยบายเก็บค่าในภาคใต้มุสลิมกลุ่มนั้นก็เลยก่อตัวขึ้นมาใหม่ไม่ใช่บูโรไม่ใช่ บี อาร์ เอ็น ครับแต่เป็นกลุ่ม อาร์ เค เค ครับไม่มีเวลาเล่าแต่ว่าอันเป็นที่มาที่ทำให้เราคิดว่าหลักนิติธรรมเนี่ยสำคัญมากแล้วหลักนิติธรรมนี่เองครับที่ต่อมามีผู้ละเมิด ทั้งรัฐมนตรีภาคเอกชนไม่ยึดหลัก ก็เลยทำให้ หลายคนต้องติดคุกแม้กระทั่งปลัดกระทรวงการคลังนะครับผมก็ไม่เอ่ยชื่อท่านแต่ว่าเพราะท่านเป็นคนดีคนหนึ่ง ท่านก็ละเมิดหลักนิติธรรมก็คือแต่งตั้งข้าราชการระดับเก้าของนักการเมืองผิดพลาดทำให้ท่านถูกสอบ เลขาธิการคปภก็แก้ระเบียบ แล้วก็ถูกสอบ แต่เลขาธิการคปภเกษียณก่อนแต่ปลัดกระทรวงคลังเนี่ย สอบเสร็จเมื่อตอนท่านมาเป็นปลัด ท่านเริ่มจากรองอธิบดีกรมสรรพากร นักการเมืองก็ต้องการเด็กของเขาเป็น รองอธิบดีกรมสรรพากรแต่ว่าในที่สุด ผลปรากฏว่าคนนั้นคุณสมบัติไม่ครบก็ไปแก้ระเบียบเพื่อให้ครบนี่ก็ถือว่าขัดต่อหลักนิติธรรมอันนี้ก็ไม่มีเวลาในที่สุดลงท้ายว่าปลัดกระทรวงท่านนี้ก็ถูกไล่ออกแล้วก็ลดโทษในคือให้ออก แต่ว่าไม่เอ่ยเพราะท่านก็เป็นคนดูหนึ่งที่ผมก็เคยใช้งานท่านในเรื่องของทุนกู้ยืมนะครับ ก็เรียนว่าหลักคุณธรรมก็มีตัวอย่างหลักคุณธรรมนี้ผมอยากให้เราศึกษากรณีของท่านถวิลเปลี่ยนศรีนะครับท่านถวิลเปลี่ยนศรีนี่เป็นข้าราชการที่ถูกย้ายเพราะว่านักการเมืองเนี่ยก็ต้องการญาติเขามาเป็นใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จำเป็นต้องเลื่อนย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นแล้วจะไปอยู่ไหนเขาเลยไปอยู่ที่สภาความมั่นคงซึ่งคุณถวิลเปลี่ยนศรีนี่มีตำแหน่งอยู่เขาเลยย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีไปอยู่ประจำและเอาญาติเนี่ยมาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณถวิลเปลี่ยนศรีก็เป็นข้าราชการประเภทที่ไม่กลัว เขาเลยร้องเรื่องนี้ฟ้องร้องกันในสุดก็ปรากฏว่าการโยกย้ายครั้งนั้นขัดหลักนี่ครับหลักคุณธรรมในสุดผู้บริหารเองก็ถูกพ้นจากตำแหน่งนะครับหลักความโปร่งใสนั้นแน่นอนที่สุดครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลก็คือทำอะไรตรงไปตรงมา ไม่บิดเบือนไม่เปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ทุจริตไม่ฉ้อโกง นี่คือหลักความโปร่งใสทุกอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาสามารถตรวจสอบได้ ก็สามารถที่ทำให้งานนั้นเป็นไปด้วยดีได้อันนี้ก็ต้องเรียนว่า มันเป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะส่วนรวมนะครับแต่ว่าส่วนตัวท่านเองก็ปลอดภัยนะครับเพราะมันมีตัวอย่างว่าหลังจากเราประกาศใช้ ธรรมาภิบาลหกข้อนี้แล้วเนี่ยยังมีการทำผิดเกิดขึ้นเยอะเลยครับ คำถามว่าทำไมคำตอบก็คือเพราะไม่ปฏิบัติ ดังนั้นการไม่ปฏิบัติตามหลักเหล่านี้เองที่ทำให้บ้านเมืองเกิดวิกฤต หลักความรับผิดชอบในข้อที่ห้านี้ผมแนะนำให้เราไปอ่านพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันที่ห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองและห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามขอแนะนำเลยนะครับขอแนะนำให้ไปอ่านเลยว่า ท่านรับสั่งสองปีซ้ำว่า ขอให้ท่านทั้งหลายและประชาชนทุกหมู่เหล่าเนี่ยพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าหน้าที่ท่านคืออะไร แล้วทำหน้าที่นั้นด้วยความรับผิดชอบ ทำไมท่านรับสั่งอย่างนี้เพราะขณะนั้นปีห้าสองมีการทำลายการประชุมที่พัทยาปีห้าสามมีการเผาบ้านเผาเมือง คนที่มาก่อเหตุเหล่านั้นก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ว่าต่างชาติหนุนกำลังมีอาวุธกองทัพมาไม่ใช่ก็เป็นคนธรรมดากลุ่มหนึ่งที่มาก่อเหตุ แต่ทำไมถึงไปก่อเหตุได้เพราะผู้มีหน้าที่ทั้งตำรวจฝ่ายปกครองทหารไม่รับผิดชอบครับ การปล่อยปละละเลยไม่รับผิดชอบปล่อยให้คนเหล่านี้ก่อเหตุทำให้ประเทศไทยเรา กลายเป็นประเทศแรกในโลกครับที่จัดการประชุมระหว่างประเทศแล้วผู้ประชุมหนีเตลิดเปิดเปิงจากห้องประชุมไปเครื่องบินไปเรือไปรถ เพราะผู้ชุมนุม กลุ่มเสื้อแดงนะครับตอนนั้นเข้าไปรุกที่โรงแรมที่พัทยาแทบเอาชีวิตไม่รอด มันเกิดได้อย่างไรเกิดเพราะความไม่รับผิดชอบของคนเหล่านั้นการไม่รับผิดชอบนั้นอาจจะมาเพราะว่าครัวนายจะโกรธเพราะคนก่อเหตุเป็นเด็กของนายตัวเองก็เป็นเด็กของนาย นี่คือเหตุผลสำคัญอันหนึ่งพระองค์ท่านยังรับสั่งสองปีซ้ำนะครับไม่เคยรับสั่งซ้ำครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ท่านรับสั่งเรื่องน้ำท่วม ก่อนนั้นรับสั่งเรื่องอื่นไม่เกิดเป็นสองปีรับสั่งซ้ำเรื่องความรับผิดชอบผมนึกขอให้พวกเราสนใจเรื่องความรับผิดชอบในหน้าที่ใครที่ขณะนี้ที่ท่านเข้าอบรมนี้ทำหน้าที่อะไรท่านรับผิดชอบงานท่านตามกฎหมายเต็มที่ด้วยความโปร่งใสแล้วท่านก็จะรอดที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่ว่า คนที่ก่อเหตุนั้นอัน ทำให้เขาติดคุกติดตารางนั้นจะไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำผิดเขารู้กับบางคนเนี่ยแต่ทำไมก่อเขาเกรงใจนาย เกรงใจนายผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเกรงใจบิ๊กบอสอนุมัติเงินกู้ให้กับเอกชนไปผิดกฎหมายติดคุกสิบแปดปี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ทำสัญญา เจรจาข้าวรัฐต่อรัฐที่ก็เรียก จี ทู จี อะไรเนี่ย ผิดพลาด ติดคุก สี่สิบกว่าปี เห็นในข่าวไม่กี่วันนี้ลดมาเหลือสัก ยี่สิบกว่าปีหรือไงเนี่ยครับผมจำไม่ได้แล้วครับอีกหลายคดี เอ่ยชื่อมาทุกคนเนี่ยมีชื่อเสียงนั้นแหละครับ ผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมรู้จักดีเป็นหมอติดคุกหนึ่งปี เพราะไปแก้ระเบียบเพื่อประโยชน์ของบริษัทของนาย หรือ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เสียดายเรียนหลักสูตรที่จุฬาพร้อมกับผมนะครับติดคุกสองปี เพราะไป ใช้ดุลพินิจเพื่อประโยชน์ของลูกนักการเมืองเป็นต้นที่น่าเสียใจมากในฐานะเรียนกฎหมายที่ธรรมศาสตร์ก็คือรุ่นน้องผมสองคนธรรมศาสตร์ติดคุกคนละสองปีครับคนหนึ่งเป็นพลตำรวจเอกอีกคนหนึ่งเป็นพันตำรวจเอกเพราะอะไรครับละเว้นปฏิบัติหน้าที่เกรงใจ อีกคนหนึ่งเกรงใจใครรู้ไหมครับเกรงใจภรรยา ภรรยาขอร้องให้สามีไปวิ่งเต้นล้มคดี เกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมืองคดียุบพรรค ทำไมภรรยาไปเกรงใจภรรยาภรรยาก็บอกเกรงใจคุณหญิงขอมา แล้วก็ให้สามีไปวิ่งตุลาการตุลาการท่านนั้นเอ่ยชื่อก็ได้ท่านหม่อมหลวงไกรฤกษ์เป็นตุลาการที่ตรงซื่อตรงสุจริต ท่านก็ปฏิเสธเขาให้เงินท่านสิบห้าล้านท่านปฏิเสธก็ตามไปที่บ้านเสนอใหม่ให้สามสิบล้านท่านปฏิเสธแล้วท่านก็รายงานประธานศาลฎีกาเรื่องก็เลยแดงขึ้นมาในสุดก็สอบไปสอบมาปรากฏว่าเพื่อนท่านที่จบธรรมศาสตร์ด้วยกันนะครับที่มาวิ่งเป็นตำรวจนะก็ติดถูกหาติดคุกผมก็สะเทือนใจเหมือนกันเพราะเป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์ แล้วก็มาลงเอยว่าจบกฎหมายแท้ๆเป็นตำรวจแท้ๆยังติดคุกเพราะความเกรงใจผมก็เลยบอกว่าสังคมไทยเราเนี่ยต้องมี ข้อที่ยี่ข้อที่เจ็ดนอกเหนือจากข้อที่หนึ่งถึงที่หกแล้วควรจะมีข้อที่เจ็ดในสังคมไทยนะครับสังคมฝรั่งอาจจะไม่มีสังคมไทยต้องมีข้อที่เจ็ดก็คือต้องไม่เกรงใจนายให้เราทำอะไรพวกเราที่อยู่หลักสูตรนี้ทุกคนนะครับมีนายและมีลูกน้องอย่าไปทำให้ลูกน้องเดือดร้อนอย่าไปสั่งอะไรก็ทำผิดกฎหมายทำสิ่งไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันถ้านายเราให้เราทำอะไรไม่ถูกต้องดูให้ดีนะครับยอมขัดใจนายดีกว่าติดคุกในวันข้างหน้าเพราะคนที่ติดคุกทั้งหมดคนที่สั่งไม่ติดเลยนะครับ นักการเมืองที่ต้องการรองอธิบดี สรรพากร ไม่ติดคุกแต่ปลัดกระทรวงโดนให้ออก ดีว่าโชคดีว่าเลขาธิการคปซึ่งแค่ระเบียบนั้นท่านเกษียณก่อนเขาถูกประณามตามหลังแต่อย่างไรก็ตามในสุดท่านเหล่านี้ก็ได้รับประทานอภัยโทษหมดแล้วนะครับ สรุปแล้วในที่สุดก็คือว่าหลัก ธรรมาภิบาล คุณธรรมและความโปร่งใสในการป้องกันทุจริตมันเป็นหลักอันเดียวกัน การป้องกันทุจริตนั้นถือว่าเป็นหัวใจของการปกครองบ้านเมืองในขณะนี้กล่าวได้ว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ